ถอยไป
เฮ้ย
ไอ้ ปล่อยผมลงไปเดี๋ยวนี้ฉันไม่อยากแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้พ่อแม่เลยขายลูกกินเนี่ยไม่แต่งไป ซักเร็วๆอย่ามัวแต่อิดออดอยากได้ผัวจนตัวสั่นทำหน้าที่ของเมียซะ
ฉันทำหน้าที่ทั้งบนเตียง ทั้งเป็นคนใช้กลางวันกลางคืน ฉันไม่เคยได้หยุดพักเลย คุณยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม
เห็นสิ เห็นว่าเป็นคนที่ฉันเกลียดนี่ ฉันเกลียดลูกสาวบ้านนี้ฉันมาแต่งงานเพื่อขัดดอกแล้วยังไง
เป็นเพราะบิวแท้ๆที่เลยต้องมาเจอชะตากรรมแบบนี้แทนบิวอะ บิวสัญญา ถ้าบิวเรียนจบ หาเงินมาใช้หนี้พ่อได้ บิวจะกลับมาไถ่ตัวพี่นะ รอบิวนะพี่ปุ้ย
อีบิว ยังไงมึงก็ต้องแต่งงานกับลูกเศรษฐีบ้านนั้น ปลดหนี้ให้กู
หนูไม่แต่งเป็นตายร้ายดีไงหนูไม่แต่ง
อีนี่ตบ
พ่อคะ ให้หนูแต่งแทนน้องได้ไหมคะ
เสื้อ คุยกับมึงเหรออีปุยฝ้ายฮะ เขาไม่เอามึงอีควาย เขาจะเอาอีบิวเขาบอกว่ามึงมันตัวเล็กคลอดลูกยาก นี่หาเลย
พ่อคะแต่ว่า น้องเขาเพิ่งสอบเข้ามหาลัยได้เองนะคะ พ่อให้น้องไปมีอนาคตเถอะนะคะ
นะพ่อนะ นี่ผลสอบจากมหาลัยคะแนนสอบหนูได้ที่หนึ่งเลยนะพ่อ หนูอยากมีงานดีๆทำอ่ะหนูจะได้ดูแลทุกคนในครอบครัวได้ทุกคนจะได้ไม่ต้องลำบากไงพ่อ พ่อให้หนูไปทำตามความฝันนะ
เรียนสูงๆเหรอ มึงเป็นผู้หญิง มึงเรียนสูงไปทำไม มึงเรียนไปก็เท่านั้นอ่ะ สุดท้าย มึงก็ต้องมีผัวอยู่ดีเว้ย นี่แหละทางลัดของมึง เรียนสูงๆเหรอฮะ
ฮะ
สูงเหรอฮะ แล้วมึงอย่ามาพูดเรื่องนี้กับกูอีกนะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะให้คนมารับน้องมึงแล้ว มึงแต่งหน้าแต่งตัวทำผมให้น้องมึงสวยๆด้วย อย่ากระตัญญูกับกูด้วย มึงเลวด้วยลำแข้งมาก แบบ เรียกใครกินเหล้า
ขอร้องนะคะพ่อ บิว
น้องใครดีใจเหรอจ๊ะเจ้าบ่าวรอนานแล้วเนี่ยเร็วๆไปวะ เฮ้ยเร็วๆวะ เงียบเลย
มาดามครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยซื้อตึกของผมโดยที่ไม่ต่อราคาเหมือนเจ้าอื่นๆเลย ว่าแต่ เงื่อนไขที่มาดามต้องการคืออะไรล่ะครับ
ฉันจะซื้อตึกหลังนี้ พร้อมกับคนดูแลที่ชื่อปุ๋ยฝ้าย
ภรรยาผมเหรอครับ
ใช่ ด้วยเงิน1 ล้านบาท
ผมเกรงว่า คงจะไม่ได้หรอกครับ
ทำไมล่ะ ฉันได้ยินมาว่านายไม่เคยรักและให้เกียรติเธอคนนี้เลย เธอมันก็แค่ เมียขัดดอก
แต่ตอนนี้ผมรักเธอแล้วครับ ที่เธอต้องทำทุกๆอย่าง ก็เพราะว่าเสียสละให้น้องได้ไปเรียน ตอบแทนบุญคุณพ่อ ด้วยการเป็นลูกกตัญญู มาเป็นเมียขัดดอกให้ผม
นี่คุณรู้ได้ยังไงอะ
ก็น้องสาวคนนั้น คือคุณนี่มาดามบิว
คุณรักพี่สาวฉันจริงๆเหรอ
รักครับ
คอม
พี่ฝ้าย ผมขอโทษนะที่ทำไม่ดีสารพัดอย่างกับคุณน่ะ ตั้งแต่นี้ไป ผมจะดูแลคุณอย่างดีนะ คุณฝ้าย ภรรยาของผม
ฉันดีใจกับพี่ด้วยนะ ต่อไปเนี้ย ฉันขอให้พี่มีความสุข แล้วฉันก็ขอบคุณมาก ที่พี่เสียสละมาเพื่อฉันโดยตลอดอะ
ฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะ ที่แกทำตามสัญญา แล้วแกก็กลับมารักฉันจริงๆอะ ดูแกสิ โตเป็นสาวขนาดนี้แล้วอะ ฉันภูมิใจในตัวแกมากเลยนะบิว รักแก